สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Yamaha NMAX TechMax ปี 2025 1 Yamaha NMAX TechMax มีการใช้งาน 2 โหมดด้วยกันครับ คือโหมดแรกฮะคือโหมด T โหมด T เนี่ยผมสรุปสั้นๆ ง่ายๆ ให้เพื่อนๆฟังเลยแล้วกันนะฮะ มันคือการที่รถเราเนี่ยเหมือนรถเดิมทุกอย่างเลย แล้วก็การใช้งานเหมือนเดิมแบบทุกอย่างเลยเหมือน nmax Gen เก่าเหมือนตัวไหนก็ตามที่เป็นระบบสายพานนะครับ เราเติมอัตราเร่งเข้าไป เราบิดคันเร่งเข้าไปรถก็จะพุ่งไปเรื่อยๆ แต่ตัวนี้จะมีลูกเล่นคือสามารถกด shift ได้ 3 ระดับ เมื่อเราเร่งๆอยู่แล้วเราต้องการให้อัตราเร่งมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเพียงเรากด shift ครับ กด shift ที่แฮนด์มือด้านซ้ายเนาะที่ด้านซ้ายกด shift ไปครับมันจะครั้งที่1เนี่ยก็จะแรงขึ้นแล้วครั้งที่2แรงขึ้นอีกครั้งที่3แรงขึ้นไปอีก ประมาณนี้ ก็เรียกว่าถือว่าทำงานได้ดีแล้วเวลาที่เราจะเร่งแซงหรือว่าเวลาที่เราต้องใช้กำลังเครื่องนะครับ ก็สามารถใช้ปุ่ม shift ตัวนี้ได้นะครับ โหมดที่ 2 คือโหมด S ครับโหมด S เนี่ยผมเปรียบเสมือนอย่างนี้ละกันสรุปแบบสั้นๆได้ใจความเลย เหมือนเพื่อนๆเอารถอะไปขูดชามไล่เม็ดมาแล้ว รอบอะมันจะขึ้นไปรอ มันเหมือนเราไล่เม็ดเบาอะครับ คือรอบอะมันจะขึ้นไปรอ แต่ความเร็วมันกำลังจะไล่ตามขึ้นไปอันนี้ผมพูดให้แบบบ้านๆเลยนะ แบบว่าเหมือนเราเอาไปขูดชามไล่เม็ดแล้วก็เป็นเม็ดเบา คือรอบอะมันขึ้นไปรอแล้ว และความเร็วมันกำลังจะไล่ตาม ซึ่งโหมดเนี้ยถ้าเราต้องการให้แรงขึ้นอีกก็เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม shift มันมี 3 ระดับเหมือนกัน ยิ่งกด shift ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3เนี่ยมันจะยิ่งวิ่งแรงขึ้น เพียงแค่ว่าตัวโหมด S เนี่ยรอบมันจะขึ้นไปรอ มันเหมาะกับอะไรครับ ผมมองว่าถ้าเอาใช้งานในชีวิตประจำวันนะ มันเหมาะกับการขึ้นสะพานหรือว่าขึ้นสูงๆเนี่ย เรากดโหมด S รอเลยครับ แล้วพอเราขึ้นสะพานสูงเนี่ยกระแทกเร่งพรวดเดียวมันขึ้นเลยนะครับ ก็สรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันสำหรับอย่างแรกที่ควรคุณรู้ อย่างที่2ครับ รถรุ่นนี้เป็นรถที่เติมลมยางแปลกมาก ลมยางหน้าครับเติมอยู่ที่ 22 psi และยางหลังเติมอยู่ที่ 36 psi อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเติมห่างกันขนาดนั้นเนาะ แต่คือวิศวกรเขาคำนวณออกมาแล้วก็อย่าไปรั้นเขา เขาให้เติมตามนี้ก็เติมครับ ซึ่งผมลองเติมแล้วมันก็ขับได้นะ แปลกๆ <laughs> ขับได้แปลกๆ คือถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเติมลมยางหน้า 22 ผมว่ามันน่าจะแปลกๆเนาะ แต่รถรุ่นนี้ มันเติมได้นะ แล้วก็วิ่งได้ด้วยนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าอ่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันครับ ที่เพื่อนๆควรรู้นะครับ อย่างที่3ครับ อันนี้คือแปลกนะครับ คือรถรุ่น Yamaha NMAX TechMax ตัวปี 2025 เฉพาะตัว nmax TechMax นะครับ เขาจะใช้ปริมาณน้ำมันเครื่อง 1 ลิตรครับ ส่วนรุ่นอื่นครับ หรือว่าเจนอื่นเนี่ย เขาจะใช้น้ำมันเครื่องที่ปริมาณ 0.9 ลิตรนะครับ ทีนี้เวลาที่เพื่อนๆเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย เติม 1 ลิตรเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งกะแล้วว่าต้องใช้ 0.9 ต้องเทออก 100 ซีซี ไม่ต้องแล้วฮะ เทหมดลิตรได้เลยนะครับสำหรับตัวน้ำมันเครื่องของ nmax TechMax ย้ำนะครับ เฉพาะเครื่อง nmax TechMax เพราะว่าดูจากก้านวัดน้ำมันเครื่องเลยครับ ไม่เหมือนกับ nmax ตัวเดิมเลยที่เราเคยใช้กันมา ก้านวัดยาวมากครับผม คิดว่ามันเอาไปหล่อเลี้ยงระบบตัว ชามไฟฟ้าด้วยนะผมว่าคิดว่าเอาไปหล่อเลี้ยงหรือว่าเอาไปช่วยระบายความร้อนด้วยก็เลยทำให้ต้องเพิ่มปริมาณน้ำมันเครื่องเข้าไปจาก 0.9 ลิตรเนี่ยไปเป็น 1 ลิตรนะครับก็ ให้เพื่อนๆควรรู้ไว้นะครับว่ารถเราเนี่ยใช้ 1 ลิตรนะวัยรุ่นชามไฟฟ้านะครับก็จำไว้นะครับว่าถ้าใครใช้ชามไฟฟ้านะครับก็ 1 ลิตรนะครับอย่างที่ 4 ครับระบบโช้คหน้าและโช้คหลังของตัว Yamaha NMAX TechMax ตัวปี 2025 ผมว่าทางโรงงาน Yamaha เนี่ยได้ทำการปรับ setting มาใหม่เพราะว่าตัวนี้ครับผมลองนั่งแล้วนะครับแล้วก็มีคุณแฟนซ้อนด้วยนะครับรวมถึงตัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างเนาะใหญ่เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้การใช้งานเนี่ยเราจะรู้สึกดีเลยใครที่เคยใช้ตัว NMAX Gen 1 NMAX Gen 2 นะครับพอมาใช้ตัว Gen 3 ปั๊บเนี่ยผมว้าวมากเลยนะผมรู้สึกว่ามันแปลกและแตกต่างมากเลยถ้าใครเคยใช้ตัว Gen 1 เนี่ยครับเราจะรู้สึกเลยครับว่าตัว Gen 1 เนี่ยมันจะค่อนข้างกระแทกครับคือเวลาที่เราวิ่งนะครับเวลาที่เราวิ่งลงหลุมหรือว่าขึ้นเนินนะครับเราจะรู้สึกเลยครับว่ามันกระแทกเพราะว่าตัวระยะยุบเนี่ยมันน้อยแล้วก็ปริมาณการยุบของตัวโช้คหน้าเนี่ยมันเร็วนะครับทำให้มันเกิดการกระแทกหรือว่าการยันของโช้คอัพหน้าและโช้คอัพหลังนะครับแต่ว่าตัว NMAX TechMax ปี 2025 ผมว่าตัวนี้ครับเขาได้ทำการแก้ไขมาในจุดนี้ทำให้ระบบช่วงล่างหรือว่าระบบการรับ แรงกระแทกนะครับระบบรับแรงกระแทกเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็ถูกปรับเซตมาใหม่นะครับทำให้เวลาที่เราขึ้นเนินนะครับลงหลุมเนี่ยมันไม่กระแทกมันไม่ยันแม้กระทั่งตัวผมเองครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างตัวใหญ่เนาะแล้วก็มีคุณแฟนอีกคนหนึ่งนะครับซ้อนท้ายมากลับมาจากศูนย์บริการกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็เจอหลุมเจอบ่อเจอเนินนะครับก็ไม่มีอาการยันหรือว่ากระแทกเลยเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าก็รถมันใหม่ผมบอกเลยว่าไม่ครับถ้าใครเคยใช้ NMAX จะเข้าใจดีว่าไม่ว่าจะ Gen 1 Gen 2 ครับออกมาวันแรกมันก็ยันนะครับเราก็ต้องไปหาช่างอัดน้ำมันโช้คหน้าใหม่ทำนู่นทำนี่กันแต่ตัวนี้เขาแก้มาจากโรงงานเลยครับเรียกว่าไม่ยันเลยคือผมถึงขั้นต้องโทรกลับไปสอบถามที่ศูนย์บริการว่าเขาทำอะไรมาก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะรับรถไหมเขาบอกว่าเปล่ารถถึงศูนย์พิกิตก็มาเอาไปเลยก็เรียกว่า แปลกใจมากครับแปลว่าทางโรงงานเนี่ยเขาแก้ไขจุดนี้มาแล้วนะก็ถ้าใครอยากรู้ก็ไปลองหารถทดสอบมาลองวิ่งดูก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับ